วันนี้1วัน จากคลิปที่แล้ว คลิปนั้น ยังไม่เอาตัดนะครับ <laughs> และ วันเดียวขึ้นเขา3ลูกครับ นี่คือลูกที่2ที่ผมอยู่ โคตรจะ เครียดมากเลยครับ อยากจะบอกว่า ผมต้องข้ามไปตรงนู้นครับทุกคน มันมืดจังวะ ตรงที่มันจะมี ทิชชู่สีขาวอยู่ครับในกล้องมันไม่น่าเห็นนะ เพราะว่ามันเล็กมาก โอ้โหต้องข้าม ไปลูกนั้นครับ ลงจากทางแทรกเตอร์ไป เราไปข้ามอยู่นู่น มันจะมีทิชชู่ แล้วแบกมาทุกคนนี่ครับ หาของกินก่อนครับ แป๊บนึงนะครับหาของกินก่อน นี่นะครับผมคิดว่าผมมีช็อกโกแลตอยู่ ช็อกโกแลต โอเค คือเขาไม่ได้จ่ายครับ โอเค โอเคลุยต่อเดี๋ยวกิน ช็อกโกแลตก่อน คิดว่าต้องเพิ่มพลังแล้ว เราจะไป ลูกนั้นกัน ไปครับเราจะลุยต่อแล้วครับทุกคน เราจะข้ามเขาแล้วนะครับ เอกกันลุย ลุยครับ มาดู มันจะไหวไหม น่าจะข้ามทางแทรกเตอร์ไปนะครับ ชมกันเลย ลุยครับลุยฝุ่นเยอะ โอ้โห ขึ้นเขา ยอดสุดยอด เอาเรื่องวันนี้ เตรียมลุยเลย ว้าว ลงเขาขึ้นเขาครับ3ลูกครับวันเดียว คลิปนี้ต้องโด่งดังครับ ครับ ทางที่เราจะไป จะมีธงอยู่ครับ ในธง คิดว่าน่าจะไม่เห็นหรอกครับ เราต้องไปครับ โอ้โหเราจะขึ้นเขาลูกนี้ด้วย คิดว่าจะได้พักอยู่ 2-3 ครั้งครับ ลุยกันลุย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  ตามทางแทรกเตอร์ครับแล้วก็จะขึ้นไป เตรียมลุยเตรียมลุย กดไลค์ครับเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ ไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจ เจอกันเจอกัน ตอนแบกออกมาจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มันหนักมันแบกมันถ่ายไม่ได้นะครับ รอยตีนวัวเหรอวะ รอยตีนกวางเหรอวะ ขี้ น่าจะได้วิ่งเดินลัดป่าแล้วครับโอ้โหหนองน้ำ นี่ครับ กำลังจะไปครับ จะเป็นหนองน้ำครับทุกคน อย่างสุด ไปให้สุดแล้วครับ วันนี้ทรมาน น่าจะ2 กิโลได้ครับเดินแบก หมายไว้แล้วครับ หมายนะครับคือโนนลูกนั้นครับ ไปดูครับ ดูกันคลิปนี้ยาวแน่นอน ไปอัพลงนะครับ ได้ใจแน่นอนนะครับบอกเลย เพิ่งต้น
ต้นเดียว
ต้นนี้นะครับหมายไว้ต้นสูง
เด็ดขาดที่ต้น
ต้นสูงหักงา
ฟอง
ลัดไปเลยนี่ เราเอาทิชชู่ไม้ไว้ได้ นี่ครับ เราจะหมายต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับมีอยู่ต้นเดียว ไม่ได้ปะ เป็นหาลงมาเลย โอ้ย ยากครับยาก
หาลังขึ้นมาพอดี ทางลง
น่าจะได้ย่างลงพี่นะลัด สอดออกคุณนะ เอาละครับนี่ครับใครคิดจะมานะครับบอกเลยว่า ใจครับใจและกายล้วนๆครับ มียากครับ วันนี้เป็นทางแบบทรหด มาก คิดว่าจะน่าจะได้ปีนเขาแล้วล่ะครับ นี่ครับ <laughs> ไม่มีมือกินแล้วครับ โอ้โหหาเฮ็ดเนาะเจ้านี่ก็เลย ไปครับดูครับขึ้นเขาครับ ปีนเขาแล้ว คลิปนี้บอกเลย หนักกว่าทุกคลิป ถ่ายยาวๆโอ้
วางมือนะ
ขอตัวขึ้นก่อนนะครับ โอ้หมากดำครับ โอ้โห เจอแล้ว ไหวครับยังไหวครับ เขา โอ้ได้เรื่อง เอาเรื่องอยู่ ในคลิปนี้ยาวอ่ะ เอาเรื่องนะเนี่ย เนี่ยครับ ไลค์ Subscribe ครับ เป็นกำลังใจ สิ่งสำคัญครับ ไม่มีตัดครับคลิปนี้ยาวๆเลย คิดว่า ถ่ายไว้นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs> เนี่ยเราขึ้นมาแล้ว ต้นไม้หนึ่งต้น โอ้สุดยอด โอ้โหธง เจอธงแล้ว
พี่เห็นสองอันปะ
นี่ครับ คลิปนี้ ไหวครับ ไว้เจอกันอยู่ที่รถนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาว เจอกันครับอยู่ที่รถ ไป โอเคครับ เกิดปัญหาอย่างหนึ่งครับคือ เราขึ้นมาลูกที่3ใช่ไหมครับแล้วบอกว่าจะไปอยู่ไปเจอกันที่รถ โอเคตอนนี้ เรามาไม่มีกระสอบแล้วครับทุกคน เขาอยู่เขาลูกที่2แล้วครับ ชิบหายเดินมาตั้งไกลครับ ได้ปีนเขาอยู่โอเคถือว่า คุ้มกับค่าคลิปนะครับ แล้วเจอกัน นะครับคลิปหน้า จะเป็นยังไงนะครับ ฮะ เออบ่สู่มองของเฮาตัก ไงพ่อม โอเคโอกาสหน้าคลิปหน้าเราเจอกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe กันด้วย มาเจอกันนะครับ <sighs> เราอยู่ผิดลูกครับ <laughs> เขาอยู่ลูกสอง ตายแล้ว เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายครับ